สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องช่องน้องแคทเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง ยังทันได้หยุดอยู่ โพดโพว่าฝนดีปีนี่ ปีสิมานี่บ่ได้เฮ็ดนาดอก ฝนตกปีนี้เบิดแล้ว ฝนดีแฮงพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืนนี่ก็ตกเบิดคืนซ้ำว่ะ ตกพัดลมนำได้พี่น้อง ตกพัดลมหนาวนำได้ ลมหนาวหวีหวี อันน่ะควายเบาหีบ ควายหัวหน้า ผูกเอาฝุ่นมาเนาะ ใส่ให้นา น้องแทนก็เมื่อส่งค่ำวานนี่กับแม่ เมื่อส่งให้เฮ็ดเวียกนำเขาเจ้า มื้อนี้สิมาบ่บุ บ่มีรถมาพี่น้อง คันมาก็ต้องได้เมือเอา เมือเอาแล้วก็เมือส่ง บรรยากาศยามเช้าๆ เพื่องเมื่อวานนี่เพิ่นให้อั่น ดาราลงมาฮุบ จีโน่ กับหลัง และฮุบเมื่อแล้วมันยังเปียกเพิ่นว่า มันแห้งจั่งไปเอาเพิ่นว่า <laughs> ฝนตกทื่นมาใส่แฮ่งหนักกว่าเก่า <laughs> ฝนตื้นมาใส่แฮ่งก็เปียกอ้อมยอบบาดนี้เบาหีบเอ้ย แฮ่งก็สิบ่เป็นตาเอาพู้นแหละ มันฝนตกใส่หลายเทื่อแหละ ฝนตกใส่หลายเทื่อมันก็สิเกิด เน่าได้บัดนี้พี่น้อง เกิดเน่า สิหาดังไฟเด้อ มันฝนตกดินแล้วมันลมมันหนาว พู้นเทวดายังนอนอยู่ บักหำ สบายดีป้าลุง มาไว้ สบายดีป้าลุงก่อน อีแม่บอกให้สบายดีป้าลุง อีแม่บอกพาไปโรงเรียนสนะ สบายดีป้าลุง ไม่ บัดบ่อยากเฮ็ด ไม่หรอก บรรยากาศ บ่หายไปโรงเรียนน้ำดอกสีโทรเอาแต่ไอแทน โหร ไอแทนบ่ มาไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ให้บักเตี้ยไปนำสิพาไปซื้อธงใหม่ แม่ใหญ่ดำสิห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มห่อข้าวต้ม บังหาม บังหาม แม่ใหญ่ห่อข้าวต้มได้นี่
สบายดีพี่น้อง
ฝนกับฝนอะลีอะลอ
มันตกมาแล้วนะฝนเลย
มันหนาวนี่แหละตกผัดตกลม
มันตกมาหนักเต็มไหเต็มขั้นจะไปหว่านกระปุก
ห่อข้าวต้มกล้วยพี่น้อง
เจ๊สาย
ข้าวต้มมัด
ผู้ยาก็ต้มตัด ซื้อมะพร้าวมาเด้อ พันทานละพันหัวประมือตัวเองค่ะ
โอ้
คะแนนมะพร้าวเขาก็แห้งพันทานคาดขู่
โอ้ นั่นแหละความมักง่ายเจ้าของสิตาย
ก็มีแต่พันคาดขู่แต่ละมื้อกัน
พันค่าขู่กับไปจับแนวใด
อ่ะก็พอลงไปกระจับแน่นี่เลยเฮ้ย
โอ้
อืม
จำสิแซ่บมันกล้วยใหญ่ กล้วยมักใหญ่อันนี้บ่แม่นเด้อพี่น้องอันนี้กล้วยง่าว แม่กระเทยนมโตให้ กระเทยนมโต ห่อแล้วบ่เนาะ
จะนำมาสวยห่อจนกินเบิด
มันบ่ทันได้ ยิ้มคักเอาให้เรา จะ จะได้จะคุมได้ประมาณสิบปลายแหละสองสี่หกแปดสิบ
อ่าเธอห่อเบิดนี้
ห่อเบิดรถ
อ่า มันบ่ตกอยู่ช่องเถื่อดิ
โอ้ยสุดก่อนนี่ยังต้มเถอะเดียว ต้องบ่ได้ใส่ข้าวหลายใส่ข้าวน้อยหนึ่ง เอาตั้งแต่ กล้วย
ชุดก่อนนี่มัน กล้วย บ่อีกแล้วมันบ่อยากหวานมันอยาก ที่สูง
ปนกันพี่น้องเอ้ยพวก นั่นแหละ ตั้งแต่เมื่อวาน ตก
ๆมาเบิ่งก็จะเอาข่าว อายุเขาเล่า
บ่มีฤดูหนาวบ่มีฤดูแล้งเลยปีนี้มีแต่ฤดูฝน
ปีสิมาก็บ่มีคนเฮ็ดนา
ปี ปีสิมาก็บ่มีฝนเฮ็ดนาก็ตายหิวข้าว คันสิไปทำงานเกาหลีนำป้าเอื้อยก็บ่ได้ลวงสูงบ่ฮอด <laughs> เมื่อวานนี่นางลงมาแล้วเว้าพี่น้องเอ้ยเว้ากันป้าเอื้อยเจ้าไปมารอบหนึ่งเฮาจั่งสิไปนำอีน้องมึงสูงส่ำใด <laughs> นางก็หัวแหละเขาวัดลวงสูงนำได้อีน้องนางว่ะเบิดเลยพี่น้อง
ก็ ตอนว่าลวงลวงสูงก็ใส่เกือบแหย่งเอา
นางน่ะไปสัมภาษณ์แล้วแล้วเหลือแต่เหลือแต่ขึ้นไปตรวจสุขภาพอยู่เวียงจันทน์พี่น้องแต่ยังบ่รู้ว่ามื้อใดเขาเจ้าก็สินัดอีกมื้อเนาะนัดอีกทีสัมภาษณ์แล้วแล้ว
ลงมาเด้อ
ขออนุญาตปิดกล้องนำบ่ทันพี่น้องขี้เหงื่อเข้าตายังคัดละหงางละหงางอยู่เดียนนอนบ่ได้เมื่อคืนให้พ่อไก่ลงมาหายาหยอดขึ้นไปใส่ให้
ไปมันก็จะออกแต่เก่านอนมาก่อนมันกีตา
อืมภาพเวลาภาพน่ะมันคัดข้างหยางข้างหยางอยู่แม่ตั้งแต่กินข้าวเพลเมื่อวานนี่นะให้แม่บักแทนข้องให้เลยกะมันบ่ออกเมื่อคืนนี่ก็ให้พ่อบักไก่ข้องให้มันก็บ่ออกเวลาภาพนั่นเวลาภาพตาน่ะมันคัดแล้วมันเจ็บ
แต่เก่ามันก็ออกนะเวลานอนมันก็ออกน้ำขี้ตาแต่ตัว
เนี่ยยังคัดข้างหยางข้างหยางอยู่
ลงมาเด้อขอกินบ่ได้เด้อกล้วยนี่
พอแล้วแม่จมแม่น้ำมันซะจมกับจมหน่วยบ่งามแท้แม่ใหญ่กะ
อ่า หัวไผสิฮู้ว่าหมากได้งามหมากได้บ่งาม
มากินเด้อแทน
มาได้บ่ฝนตกอยู่
เจ๊สายยืมขาวสอบหนึ่งในเด้อไปสีขาวขาวนะ
เอาว่านางก็จะฝากให้ลูกนาง
โอ้ยสอบเดียวก็พอแล้วมันย่านมันแบกไปบ่ไหว
ยังว่าได้สิสอบเดียวกันก็ไปแบ่งกันกินกันเขาสิกินพวกพิลึกข้าวใหม่อยู่หั่นแหละมันหักมันบ่มีข้าวหอมเราบ่ได้ใส่
หากบ่ได้เบิ่งว่าของนางสีน่ะมันขาวอยู่ในติ๊บนางน่ะ
จ้ะบ่แม่นบ่ได้กินเนาะข้าวหน้าก็ได้
ใส่อีกแหน่เห็นว่าก็ได้เนาะสิโพดหลายแม่เอ๋ยมึงแน่พี่น้องมีแต่กีบมะกล้วยเห็นว่า
ล้างข้าวได้ นี่นะ
ล่างอยู่ว่าพื้นว่ากระหุบใส่อีกแหน่จักสิบกว่าเม็ด
อ๋อนี่ขโมยมันสิห่อกิน
ถ้าซั่นก็คือบ่กินแต่กล้วยซะเนาะพี่น้อง
ห่อกินกล้วย
บังหาม หามเอ้ย บ่ไปโรงเรียนบ่ คือสิเบิดมื้อมื้อนี้พุ่นนี่พี่น้อง
โอ้ยผู้มันก็มาบ่ได้
ครูน่ะมันมาอยู่แล้ว <laughs> ดาวน่ะ
เป็นตกขาลงกับสิพาลูกแข่งแล้วมันก็ได้
ยังบ่มาบัดยันลูกศิษย์มาเขาก็ได้ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิห่อข้าวต้ม ซอยเฒ่าแม่ก่อน <coughs> โพดโพโม่มาอื้อเห็นว่ากะ เห็นว่าใส่ข้าวหน่อยก็หน่อยโพดเห็นว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
บัดได้บ่ช่วงสั่นนะบัด
สุดก่อนนี่ต้องมีแต่ยาวๆเนาะ